I'ma be the flyest chick. I'ma be spreading my wings. I'ma be doing my thing.
วันนี้พามาเปิดประสบการณ์สัมผัสแสงสีสุดมหัศจรรย์ที่มหานครสกายเวิร์สมาสัมผัสประสบการณ์สุดปังกับโลกเสมือนจริง มหานคร Oasis Thailand First Immersive Art Zoo แห่งแรกของประเทศไทย ใครหาที่เที่ยวใหม่ๆในกรุงเทพต้องมาที่นี่เลย เขามีพื้นที่จัดแสดง 9 โซน ที่สร้างสรรค์ถึงเอกลักษณ์ของธรรมชาติและสัตว์ป่า ทั้ง The Horizon ถ่ายทอดความงามและความสมดุลระหว่างสองโลกได้อย่างลงตัวผ่าน laser art The Winged Oasis ห้องนี้มีกลิ่นหอมสดชื่นจากธรรมชาติ ที่รับแรงบันดาลใจจากโลกมหัศจรรย์ The Floral Oasis โอบล้อมด้วยมวลดอกไม้ผ่านศิลปะดิจิทัล นอกจากนั้นยังมีโซนอื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น The Reflection Oasis Spirit Animal Oasis Predator Habitat The Aqua Oasis Oasis Walkway The Night Oasis และไฮไลท์ที่พลาดไม่ได้เลย นั่นคือหมูเด้งขวัญใจคนไทย ที่ถูกนำมาโลดแล่นผ่านศิลปะของมหานครสกายเวิร์สด้วยนะ ใครอยากมาเปิดประสบการณ์ที่มหานครสกายเวิร์สงานนี้อยู่ที่ชั้น 4 ตึก King Power มหานคร ก่อนกลับอย่าลืมมาช็อปฟินกันที่ King Power มหานครช็อปได้ทั้งสินค้า ซื้อแล้วรับกลับทันที และสินค้า duty free ตอนนี้ขอตัวไปช้อปปิ้งก่อนละค่ะ บ๊ายบาย